หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะคือผักที่ต้องการน้ำนะคะ นี่นะคะก็ต้องการความชุ่มชื้นนะคะ ส่วนที่ไม่ต้องการ ส่วนที่ไม่โดนความชุ่มชื้นก็จะแห้งนะคะ เหมือนใบหน้าของเรานะคะ ช่วงนี้อากาศแห้งเราต้องบำรุงผิวนะคะ เติมโลชั่นเข้าไปนะคะ หรือว่าน้ำตกนะคะ ทำให้ผิวเรามีความชุ่มชื้นค่ะ ก็เหมือนผิวหน้าของเรานะคะ ตอนนี้ต้องมีสิ่งบำรุงผิวนะคะ เข้าสู่ใบหน้าอากาศแห้งนะคะ เราขอแนะนำตัวโลชั่นกับ B A Lotion N ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เจ็ดพัน บาทนะคะ ใช้สองเวลาค่ะ เช้ากับเย็นนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ที่เติมเต็มในส่วนที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยกล้องจุลทรรศน์นะคะ ปิดรูขุมขนจากเหงื่อที่เกิดจากการไกลเกรชั่นนะคะ ด้วยเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มดุจสายน้ำนะคะ สู่ผิวที่เรียบเนียนนะคะ กระจ่างใส เหงื่อก็ไม่สามารถเป็นศัตรูเราอีกต่อไปนะคะ เป็นการคิดค้นของโพลานะคะ คิดค้นว่าเหงื่อเกิดจากไกลเกรชั่นเป็นครั้งแรกของวงการนะคะ ที่ดูแลเหงื่อเกิดจากไกลเกรชั่นที่ช่วยให้ผิวของเรานะคะ เต่ง เต่งตรึงนะคะ ดุจรูขุมขนกระชับนะคะ รูขุมขนกระชับนะคะ และยังซาบ แทรกซึมเข้าไปสู่รูขุมขน แล้วก็ส่งมอบส่วนผสมแห่งความงามไปยังเซลล์รูขุมขนนะคะ แล้วก็สัมผัส และก็กลิ่นที่ทำให้มีความรู้สึกกระจ่าง เนียนเด้งนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะดูเป็นเซตของเราก็ได้นะคะ ตอนนี้มีอยู่สองเซตนะคะ โลชั่น เซตละหนึ่งชุดนะคะ ราคา เจ็ดพัน บาทเหมือนกันนะคะ ยังไงก็แวะเข้าไปสอบถามเราได้ค่ะ โพลาหนึ่งศูนย์หนึ่งยินดีให้คำแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ